แทนสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราสัตว์ทั้งหลายนะครับมาเล่นน้ำนะครับนี่โอ้โหดูสิสระว่ายน้ำอันใหญ่มากเลยดูสิโอ้มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยที่จะมาเล่นน้ำในวันนี้นะครับแต่รู้สึกว่าจะลงไปในน้ำไม่ได้นะครับเนี่ยโอ้โหเพราะน้ำลึกเหลือเกินงั้นเราเล่นแค่ริมสระก็พอเนาะ มา เจ้าควายนะครับ นี่ <laughs> เจ้าควายเล่นน้ำมาครับ เปิดสลิปเลยไปเจ้าควาย โอ้โห มีเด็กเล่นน้ำด้วยโอ้โห มีน้องเล่นน้ำด้วยนะครับน้องชีต้า โอเคตัวต่อไป หมาลายแล้วกัน ไปหมาลาย หมาลาย ตัวต่อไปก็เป็น เจ้าวัวนะครับอันนี้คือเจ้าวัว วัว อ้าวเจ้าวัวพังซะแล้ว เจ้าวัวไม่ยอมเดินนะครับ ตัวต่อไปเจ้าช้างน้อย
ห่วงยางมาแล
คร้ับ
ว
ไปเจ้าช้างใหญ่
ใส่ถุงยาง
อุ้ยแจ๋ว ช้างใหญ่ตัวต่อไปเจ้า king koong king koong โหเราอยู่ครบแก๊งเลย โอเคนะครับสำหรับนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย